อันนี้อุ่น เดี๋ยว snow โอ้ สภาพ ไอ้ตึก Medical Science นะ แถวนี้เป็นพวก แพทย์พวกเภสัช นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือ Center for International Experience ก็แบบสำหรับเด็กอินเตอร์ถ้ามีปัญหาเรื่องเรียน มีปัญหาเรื่องประกันสุขภาพ หรือว่าอยากแบบมาหา advisor consult อย่างเงี้ยเขาก็ทำทุกอย่างให้ฟรี
อ่า
ถ้าอยากไปแลกเปลี่ยนประเทศอื่นแล้วอยู่ U of T เขาก็จะแนะนำว่าต้องสมัครยังไง
โอเค
เรียนตึกนี้
อันนี้ Com Sci ฮะ
ใช่
อ่า
com sci ข้างในใหญ่มาก เพราะมันมีcomputer lab หลายๆชั้น
อ๋อ โอเค
ตึกนี้ใหม่มาก
ตึก Innovation คืออะไร
ตึกไว้สำหรับแบบ คือมันมีหลายคลาสมาก คลาส math คลาส engineering คลาสอะไรก็ตามที่มันแบบวิชาเกี่ยวกับใหม่ๆ เขาก็จะมาเรียนที่นี่
อ๋อ
แล้วก็มีพวก lab ที่เอาไว้แบบเป็น free space อยากมาทำอะไรก็ได้ เขาก็อยู่ในห้องตรงกลาง
อ๋อ
แบบเลคเชอร์มันจะแบบว่า modern หน่อย
เออ
ไม่รู้พวกนี้ทำอะไร
อ๋อเป็น engineer กับ
ใช่ engineer กับ development
Entrepreneur รวมกัน อันนี้ College Street นะฮะ
อันนี้เหมือนเพิ่งสร้างใหม่ๆเลย
อันไหนอร่อยครับ
truck สีชมพูอะไรปกติเรียก pink truck เพราะว่ามันขายอาหารแบบไก่ป๊อปไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
แพนด้าเหรอ อ๋อ
แล้วก็
อันนี้ครับอร่อย
มันต่อแถวนานที่สุด
เหรอ
เพราะว่าคนจีนที่นี่เยอะ คือมันมี truck จีนอันอื่นแต่ว่า truck อันนี้มันทำไก่ทอดกรอบมาก
เออ
ก็แบบว่าต่อแถวที่หนึ่ง40 คนอ่ะ30คิว
โอ้โห
ต้องมากินเวลาที่แบบ3-4 โมงถึง เขาขายดีมาก
เออ
อันนี้ Knox College
โอ้ย ขาวไปหมด น็อกซี่อะไรเหรอ
Knox มันคือเป็น residence แล้วก็เป็น college
อ๋อ
เป็นแบบเก่าๆ เขามาแต่งงานอะไรเงี้ยกันเยอะ
อ๋อเนี่ยฮะ
มาถ่าย pre wedding ข้างในมันสวยก็มี library
เออ
แต่หอก็เก่ามากมีแต่ไม้ผุๆอันในเป็นข้างในเป็นหอเป็นห้องคน
อ๋อนี่มีหอด้วยเหรอ อ๋อ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างบนเป็นห้อง
อ๋อน็อกซ์นะ
ใช่
นี่อ่ะ Art and Science
จะถึงแล้ว
เนี่ยตึกใหม่อยู่นี่
ค่ะ ตึกใหม่
ฮะ
สร้างมาเป็นปีแล้วยังไม่เสร็จ
ฮะอันนี้ บัณฑิตศึกษา Graduate Study โอ้นี่ Art and Science ใหญ่นะ Art and Science นี่ใหญ่สุดแล้วนะ
ใช่
เออ
คนเรียนเยอะสุดแต่ว่าตึกมีแค่ตึกเดียว
คนเรียนเยอะสุด
ก็ไอ้ตึกนั้นนั่นแหละ Residence แบบ
อ๋อ
มันมีอยู่แค่เนี่ยหนึ่งสองสามชั้นค่ะมันไม่มีลิฟต์พวกนี้
เออ ตึกนี้ยังสร้างอยู่นะยังไม่เสร็จ
เขาก็ขายอาหารมีชานมมี
อ่า นี่ฮะ Art and Science ฮะ นำหน่อย
อันนี้ก็คือ Robarts Library เป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดของมหาลัย เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางที่แบบว่าถนนที่แบบ foot traffic เยอะนักเรียนมาเยอะ แล้วก็มีทุกอย่างเลยมีขายอาหาร Starbucks มีแบบ food court แล้วก็ มีพวกแบบ study room quiet zone printing แล้วก็มี lecture ตรงนี้ก็มี
อ่าโอเค
ก็เป็นที่ที่เด็ก U of T มา hang out มาหาหนังสือกันบ่อย แล้วก็มีโซนที่เปิด 24 ชั่วโมง
โอเค
แต่อันนี้ปิด 5 ทุ่ม
จ้ะ หนังสือหายากนะ เป็น section หนังสือหายาก โอ้เขาเก็บ